สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง สตร๊องเกอร์ นะครับผม คลิปในวันนี้นะครับผมจะเป็นรายการนะครับทำไปเรื่อยนะครับผม เป็น อี พี แรกนะครับผม ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมารู้จักยูทูบเบอร์ของเมืองไทยกันนะครับผมว่า มีกี่คนนะครับผม แล้วแต่ละคนมียอดผู้ติดตามเท่าไหร่กันนะครับผม ก็ เป็นข้อมูลจากเพจนี่นะครับผม Channel Ranking นะครับผม นะเป็นเพจ เกี่ยวกับ ranking ของยูทูบเบอร์ของเมืองไทยกันนะครับผม ซึ่งนี่นะครับผมก็ เป็นยูทูบเบอร์ที่มียอดผู้ติดตามเยอะที่สุดนะครับผมก็นี่เลยครับ ช่องนี้เลยเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับ สิบห้าล้านสองแสนคนนะ ส่วนยอดผู้ติดตามทั้งหมดนะครับผมที่เกินหนึ่งล้านคนนะ มีทั้งหมดนะครับผมสองร้อยเก้าสิบเอ็ดคนนะครับนี่นะครับหนึ่งล้านคนพอดีเลยนะครับช่องลัดดาเวิลด์นะครับ ยูทูบเบอร์ของเมืองไทยที่ มียอดผู้ติดตามเกินแสนคนนะก็มีเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนเลยนะครับนี่ นี่นะครับ โดยประมาณนะ ซึ่ง ยังมียูทูบเบอร์ที่ว่ายอดผู้ติดตามหลักหมื่นนะครับผมยังมีอีกเยอะนะครับ แต่เนื่องจากข้อมูลของเพจนี้มันสุดแค่นี้ นะ <laughs> ครับ นะครับ สุดที่น้องคนนี้นะครับผมเนี่ยมียอดผู้ติดตาม สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คนนะครับผม ซึ่งผมคิดว่านะครับผมยูทูบเบอร์ที่ว่ามียอดผู้ติดตามหลักหมื่นยังมีอีกหลายร้อยคนเลยนะครับผมเยอะมาก แต่นะครับผม ช่องที่เขาประสบความสำเร็จนะมีผู้ติดตามเกินล้านคนเยอะๆเนี่ย คือเพื่อนๆทราบครับว่าเขาทำคอนเทนต์อะไรกันบ้าง ซึ่งผมเองก็ไม่ทราบ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับผมคลิปในวันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆนะครับผมมา ครับมาเจาะรายละเอียดเกี่ยวกับนะครับคอนเทนต์ของ YouTube เอ่อของแต่ละท่านกันนะครับผมนะ ว่าเขาทำคอนเทนต์อะไรทำไมเขาถึง มียอดผู้ติดตาม เกิน หนึ่งล้านคนได้เยอะขนาดนี้นะครับผม ซึ่งนะครับผมก็ มามาดูช่องแรกเลยนะนี่ ช่องของน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์นะ ว่าเขาทำคอนเทนต์อะไรกันทำไมเขาถึงมีผู้ติดตามเยอะจริงเลย นี่นะครับ ข้อมูลนี่ก็อะไรเก๋ไก๋พายาย ทัวร์สตูรถนมชมพูไฟฟ้าเอ้ยงง ชื่อคลิปอ่านแล้วงงอยู่เลย <laughs> แต่ก็ให้เดานะน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับไปช่วยเหลือคนคนแก่หรือเปล่านะใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ
วันนี้จะให้คุณยายเข้าวังสไลเดอร์
ที่ไหนเนี่ย เออว้าว
หนูบอกเลยว่า เดี๋ยวพายายไปทัวร์วังรอบหนึ่งเสร็จแล้วให้กลับฮัลโหล
เดี๋ยวไม่ใช่
เดี๋ยวไปวัง เดี๋ยวไปวังเออเดี๋ยวเข้าวัง เข้าวังกันเลยเลย อุ้ยเดี๋ยวคนเห็นร่อง
ส่วนคลิปนี้นะครับผม เป็นคลิปเหมือนคล้ายๆกับ น่าจะรีวิวรถไฟฟ้าแน่ๆเลยผมว่านะให้เดาจากชื่อคลิปของเขาเนาะ นี่จะเป็นการแข่ง ในสตูของเขาเองนะครับในทีมงานของเขา โดยภาพรวมนะผมว่าคลิปแต่คลิปของน้องเขาเนี่ยที่ว่าประสบความสำเร็จน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ คอนเทนต์เกี่ยวกับนะครับ ของสไตล์วัยรุ่นเนาะที่วัยรุ่นไทยก็ชอบดูกัน นะครับเลยทำให้มียอดวิวยอดวิวตามเยอะขนาดนี้จนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้นะครับผม นี่นะครับดูจากหลายๆคลิปพวกนี้ จะเป็นคลิปท่องเที่ยวนะรีวิวนู่นรีวิวนี่หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมนี่ครับไปเที่ยว ตะลุยสวนน้ำนะครับ ก็เหมือนกับได้ไปเที่ยวแล้วรีวิวสถานที่ไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ได้ยอดวิวไป นะครับก็ประมาณนี้ของช่องนี้คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปนะครับ มาดูอันดับที่สองนะครับ อันนี้มียอดผู้ติดตามถึง สิบสามล้านเก้าแสนคนนะครับผม ช่องอะไร แซด บิง นะครับมาดูกัน ช่องนี้ คอนเทนต์ ที่น้องเขาทำนี่ อืมเท่าที่ดูนะครับผม เหมือนจะเป็นการ stream เกมนะส่วนใหญ่เลยนะครับดูจะมีการ stream เกมนี่นะครับ นี่นะนี่ก็ stream เกม อืม ไม่น่าเชื่อว่าน้องเขา stream เกมแล้วจะมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้แสดงว่า นะครับการพูดอะไรของน้องนี่เขาน่าจะต้องนะจะต้องมีคนชอบนะเลยมีผู้ติดตาม หรือไม่ก็ การ stream เกมของน้องเนี่ยน่าจะสนุก สนุกมากๆเลย
ใครเนี่ย
แล้วแล้วพวกนายอะไรเนี่ย
เรามาตามหาเมีย
อืมนายไปตามหาเมียฉันก็ตามหาเมียเหมือนกัน
เมียชื่ออะไร
เมียพวกนายชื่ออะไรอ่ะ
เมียเราชื่อเมีย
มีอา
เมียฉันก็ชื่อมีอา
เข้าใจละทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยติดต่อมาเลยมีชู้นั่นเอง
ไม่ใช่
เพราะมียอดวิวเยอะมากเลยครับเนี่ยครับ ช่องนี้จะ stream เกมซะส่วนใหญ่เลยครับนี่ น่าจะเป็นการ stream ที่สนุกสนานมากเลยครับถึงยอดผู้ติดตามได้เยอะขนาดนี้นะครับผม โอเคครับผมช่องนี้ก็เกี่ยวกับ คอนเทนต์หลักเกี่ยวกับการ stream เกมเนาะ มาครับมาดูคุณบี้เดอะสกาบ้างนะครับช่องที่สามนะครับ ลำดับที่สาม มียอดผู้ติดตามทั้งหมด สิบสองล้านแปดแสนคนนะครับผม มาดูกันว่าคอนเทนต์ของช่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ โอ้ เท่าที่ผมทราบมาที่ผมดูมาติดตามมานะคือคอนเทนต์ของช่องนี้เขาจะทำเกี่ยวกับ cover เพลง แล้วก็ตามคำขอทำหนังสั้นอะไรประมาณนี้ให้มันสนุกสนานอะไรนะครับเลียนแบบ รีวิวโฆษณาทุกอย่าง น่าจะมีทุกอย่างนะช่องนี้ แต่ที่ผมชอบมากเลยครับผมนี่ครับนี่ฮะ เป็นคลิปเกี่ยวกับ สั่งอาหารด้วยเพลงนะผมเป็นเพลงร้องเพลงแบบก็ cover เพลงดังมาร้องสั่งอาหาร
กินกะเพราตะกรวดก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 วดเอาตัวที่มันอ้วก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 
ป้าเมียตัวปวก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 
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบฮามากเลยนะครับ เพื่อนท่านไหนยังไม่ดูก็ลองไปชมได้นะครับผมผมว่า หัวเราะจนท้องแข็ง <laughs> โอเคครับผมอของช่องคุณบี้นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ cover การ รีวิว โฆษณาอะไรทั่วไปนะครับ มาดูช่องอันดับสี่นะครับผมของคุณ My Magnet นะครับผมฝรั่งหัวใจไทยนะนี่ ช่องนี้นะครับ เท่าที่ผมติดตามมานะก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการทดลองนะครับผมท่องเที่ยวทดลองแล้วก็ ทดสอบเพื่อนๆครับผมมีแก๊งเพื่อนๆเขาไปร่วมทดสอบด้วยนะครับ
แปดคูณแปดเท่ากันเท่าไหร่
แปดหนึ่งแปดแปดสองหกแปดสามแปดสี่แปดสี่แปดหกแปดห้าแปดสี่แปดห้าโอ้ย เจ็ด
เอาไม่ไหว
ไอเพียวมืออะไรมึงอ่ะไปไอเพียวไอเพียวให้คำตอบอ่ะอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยอยู่เงี้ย
แล้วก็ไปรีวิว สถานที่ก็มีนะอย่างเช่นนี้ที่ผมติดตามดูก็ นะพา ไปดูนู่นดูนี่ทั่วประเทศเลยนะครับ แต่ที่ผมชอบช่องนี้มากเลยก็คือตอนที่เขารีวิว iPhone นะที่เขาโยน iPhone ลงจากตึก โอ้เป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้อ๋อมันทนอย่างนี้นี่เองนะผม เพื่อนท่านไหนที่ชอบ การทดลองของช่องนี้ก็ลองเข้ามาดูได้นะผมว่าน่าจะมีประโยชน์ หรือไม่ก็อาจจะจุดประกายคอนเทนต์ให้เพื่อนหลายท่านได้นะครับผม มาดูครับผมนี่ช่องอันนี้ช่องอะไรครูนกเล็ก ช่องนี้ผมไม่ค่อยไม่คุ้นเลย เดี๋ยวดูดูก่อนนะ ช่องนี้คอนเทนต์น่าจะเป็นเกี่ยวกับการ เขาเรียกอะไรความรู้เกี่ยวกับเรื่องทั่วไปเงี้ยเนาะ เข้าสังเกตดูนะครับเนี่ย การทดสอบว่าไข่ไข่มีไก่หรือไก่มีไข่
ไหน เฮ้ยมีจริงๆด้วย นี่มีเส้นเลือดเห็นไหมคะ โอ้ มีชีวิตไข่ฟองนี้มีชีวิต
อ๋อช่องนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการทดสอบการเรียนรู้อะไรสักอย่างนี่แหละครับนี่นะครับ ถ้าสังเกตดูทุกคลิปนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้ทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ คอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนรู้นี่ก็นะทำให้คนเราเรา ทำให้แบบประสบความสำเร็จมีคนติดตามได้เกินสิบล้านคนเลยนะครับเนี่ยเนาะ ไม่ถึงนี่เออแปดล้านเก้าแสนคนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ มาครับมาดูอันดับที่หกนะช่องนี้ ช่อง ยู ได เอ็กซ์ สอง ช่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเออ เขาจะมีช่องตอนแรกเขาจะทำช่องแล้วยูไดช่องแรกของเขาเนาะรู้สึกจะถูกจะบินไป <laughs> ถูกรายงานจนบินไปเลยนะครับอันนี้เป็นช่องใหม่ ที่เขาเปิดมาอีกครั้งนะ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเข้าไปดูเขา stream เกมนะช่องนี้จะเป็นเน้นเกี่ยวกับการ stream เกมทั้งเลยนะครับผม แต่ด้วยความเกรียนของน้องเขานะเกรียนแบบในทางที่ดีนะผมก็คือ เกรียนแบบว่า หลงตัวเองอะไรเงี้ยฟังแล้ว สนุกสนานเฮฮามากเลยนะ
แล้วน้องจะผิดหวังในฝีมือพี่นะเว้ยเพราะว่าพี่เล่นไม่เก่งจริงด้วย Free Fire พี่พี่ยอมเลยเว้ยเกมเดียวอะคือถ้าเป็นเกมอื่นเป็นแบบ พับจี เกมอะไรที่มันเป็นเกมคอมอะพี่ได้หมดเว้ยแบบวอลซุงวอลซีอะไรเงี้ยหมุนยิงคนโหดยิงหัวคมๆอะไรเงี้ย แต่เป็น Free Fire เมาส์มัน
ผมเองก็ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ช่องยูได นี่นะครับช่องนี้นี่ น้องเขา stream stream เกมได้ได้มันมากเลย <laughs> มาเรามาดูอันดับ ที่เจ็ดกันครับผม ช่องนี้ผมก็ไม่รู้จักเลยนะครับผมไม่เคยเห็นเลย ช่องอะไรชื่อช่อง ซี จี ซี จี จี อะไรอ่านว่าอะไรนะอ่านถูกว่า อ่าน C Triple G นี่หรือเปล่าใช่ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู ช่องนี้ เห็นอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นเกี่ยวกับการ stream เกมแน่ๆเลยครับผม นะ น่าจะเป็นการ stream เกมเป็นหลักเลยครับช่องนี้คอนเทนต์ของช่องนี้ อืม อืมการ stream เกมนี่มีคนนะทำให้ประสบความสำเร็จมีคนติดตามเยอะขนาดนี้เลยนะผมว่า ถ้าส่งเสริมลูกหลานให้ stream เกมแบบนี้มั่งก็น่าจะดีนะผม <laughs> น่าจะประสบความสำเร็จได้ มา มาดูอันดับที่แปดกันนะผม ช่องนี้ชื่อช่องอะไรเนี่ย อะไร เฮฮาอ๋อเฮฮาโอ้จะอ่านผิดแล้วผม เฮฮาทีวีนะครับผม มีผู้ติดตามเจ็ดล้านกว่าคนนะครับผมเรามาดูกันคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร ถ้าเฮฮานี่น่าจะเป็นการเกี่ยวกับ แกล้งคนหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเลียนแบบอะไรสักอย่างหรือเปล่ามาดูกันนะ
รายการแล้วต้องไปช่วยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืมคอนเทนต์ ก็น่าจะเป็นเหมือนเอ่อทางช่องของคุณบี้เสกามันก็คือทำทั่วไปเนาะ มี cover มั่งนะครับมีการเลียนแบบ เอ็ม วี อย่างนี้หรือเปล่า ดูแล้วน่าจะใช่นะครับผม คอนเทนต์น่าจะมันเหมือนกันนะครับผมเป็นการแบบเอ่อทำหนังสั้นนะ แล้วก็เลียนแบบ cover เพลงอะไรเงี้ยมาให้สนุกสนานขึ้นนะ อืม คอนเทนต์ก็น่าสนใจดีนะครับ มาครับเรามาดูอันดับที่เก้ากันนะครับผม ช่องนี้ผมก็ไม่รู้จักเลยนะไม่คุ้นเลย ชื่อช่องว่าอะไรมาร์ค อ่ามาร์คไว้มาร์คมาร์คเวิร์ก ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะ <laughs> คือไม่เก่งจริงเลยผม เดี๋ยวดูก่อนที่ช่องนี้ก็ทำช่อง อ๋อช่องนี้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการไปรีวิวอาหารนะครับผมนี่ นะครับไปเที่ยวที่ไหนไปกินอาหารไหนก็จะถ่ายมาเนี่ยครับ
It is a bowl of noodles, but it's held together by the stickiness and the texture, that consistency of the split pea porridge tofu. Mm. Oh wow, that is
ใช่เลย เอ่อ ไม่แน่ใจว่าจากภาษานี่ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับผมแต่มันอยู่ในโซนไทยน่าจะเป็น คนไทยแต่ว่าเอ่อ นะทำเป็นคลิป คลิปภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับผมดูมีภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย หรืออาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะครับผมนะแต่มาอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ย ก็เลยทำเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่คลิปส่วนใหญ่ของช่องนี้นี่จะเป็นการกินทั้งนั้นเลยนะ การกินล้วนๆ โอเคผมมาดูอันดับสิบกันนะครับผม ชื่อช่องว่า ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะครับผมมีผู้ติดตามเจ็ดล้านคน ถ้าเดาไม่ผิดช่องนี้น่าจะเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับเพลงหรือเปล่านะครับผม อืมช่องนี้จะเป็น น่าจะเป็นการนำเสนอเพลงนะครับผมของต่างชาติหรือเปล่า อืม อ๋อนี่เป็นช่องของน้องเจนนี่หรือเปล่าครับผมนี่ได้หมดถ้าสดชื่นอะไรเงี้ยเนาะเออใช่อ๋อผมก็เพิ่งรู้ <laughs> โอ้ไอเรานี่ไม่ได้ตามข่าวเลยนี่เป็นช่องของน้องเจนนี่นะครับผมที่ว่าเจ้าของเพลงดังนะครับผมได้หมดถ้าสดชื่นนะครับนี่ นี่ก็เป็นช่องของน้องเขานะครับผม
โปร่งหวานๆเลยนะคะทุกคนอ่า วันนี้ค่ะตามคำสัญญาที่เจนนี่เคยพูดไว้ว่าวันนี้เนี่ยเจนนี่จะมาบุกบ้านเจ้าของร้านทองออนไลน์
น่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเขาเองนะแล้วก็ เอ็ม วี เพลงต่างๆอะไรเงี้ยครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับมีผู้ติดตามเยอะมากเลยนะ ก็ผมก็นี่ก็เป็นสิบอันดับยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับผมก็เป็นสิบอันดับนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ของแต่ละท่านก็ แตกต่างกันไปนะ ก็ คิดว่านะครับผมคอนเทนต์ของแต่ละท่านน่าจะเป็นไอเดียนะครับผมให้เพื่อนหลายท่านที่กำลังเริ่มทำช่องนะครับ เป็นไอเดียให้ท่านได้มีจุดประกายให้ท่านได้มีความคิดคอนเทนต์ ใหม่ๆแปลกๆออกมาได้นะครับผมซึ่ง นะครับก็ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ มีผู้ติดตามมีผู้สนใจเยอะนะก็มีโอกาสที่หลายท่านอาจจะมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้ได้นะครับผม ส่วน ช่องผมเองนะก็คือ <laughs> ตอนนี้นะผมก็จะมีผู้ติดตามแค่ สองพันสี่ร้อย คนนะครับผมผมเริ่มทำช่องนี้มาประมาณ แปดเดือนนะครับผมโดยประมาณนะ ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับพระหลวงปู่ทิมนะครับผมนะแล้วก็เป็นงาน ดี ไอ วาย งานถ่ายวีดีโองานต่อเติมบ้านอะไรประมาณนี้ท่องเที่ยวผมก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆท่านไหนถ้าชอบ คลิปแบบนี้นะครับฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผม ครับผมใน อี พี ที่สองนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำต่อจากนี่แหละครับคือก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับยูทูบเบอร์เมืองไทยนะก็จะมาทำต่อจากอันดับที่ สิบนะครับผม จากอันดับที่สิบเอ็ดนะทำต่อไปจนถึงอันดับที่ยี่สิบนะเราจะมาดูกันว่า จากสิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยอันดับเนี้ยเขาทำคอนเทนต์อะไรกันทำไมคนติดตามก็ยังเยอะอยู่นะครับผม นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ ชอบนะผมชอบคลิปนี้นะคิดว่าคลิปนี้ว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ช่วยนะครับ กดติดตามช่องผมนะครับแล้วก็ฝากติดตาม ต่อใน อี พี ที่สองด้วยนะครับผม ส่วนในวันนี้ครับก็ขอสวัสดีครับ